สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับแม่สายธัญชนกและ
สวัสดีค่ะ น้องโมบา
น้องเวทา
ย
เหรอ วันนี้แม่สายจะพามา
กิน
กินแกงเห็ดรวมจะซดน้ำแกงเห็ดฮ้อนๆนะจ๊ะมีลูกผักหวานด้วย แล้วก็มีอะไรเนี่ยไก่ทอดเหรอของพ่อใช่ไหม
ไก่ทอดพ่อนี่ชิ้นเล็กอะ กรอบมาก
นี่ของโปรดผม
เห็ดเอา
ของโปรด
ลูกผักหวาน อร่อยร่วง
หวานร่วง
อร่อยไหม ร้อนไหมเผ็ดไหม
แล้วก็ร้อนแต่ไม่เผ็ด
อ๋อกำลังพอดีใช่ไหม
ใช่
พอดีไปดูไข่มดแล้วมันไม่มีนะคะกลับมาเลิกงานค่ำ ลูกผักหวาน กินผักหวานมาก่อนพรุ่งนี้ค่อยกินไข่มด
พรุ่งนี้ค่อยกินอะไรอ่ะไข่มด
ไข่มด เขากินไข่มดตามหนูกินสิอร่อยไหมลองชิ
ไข่มดเหรอ
บะแม่น ลูกผักหวาน หมักลูกผักหวาน
มาชี้
อันนี้มีเห็ด4อย่างเห็ดฟางเห็ดหูหนูเห็ดอะไรอ่ะอันนี้เห็ดอะไร เป็นไงไม่รู้หวานไหม
แม่ลองกินเลย
กินแล้ว
หวานมาก
หวาน
แบบมัน
แปลกนะ
ละลายในปากแล้วมันก็กลืนได้เลย
ละลายในปากเหรออันนี้เหรอ แสดงว่าแม่แกงเปื่อยใช่ไหม ไม่มีใครสนใจไก่ทอดเลยเหรอ
เดี๋ยวกินแล้ว
ร้อนนี่เห็ดฟาง เห็ดฟางอร่อยกึด
กึดกึดขมขมอ่ะ
บะขมเห็ดฟางบะขมลูกอะ
ไหนขอกัดหน่อย
อันนี้เห็ดอะไรเห็ดนางฟ้า
เอาชิ้นเล็กๆ
ร้อนเหรอ ทำดีๆเรื่องของทำ อ๋อ
ร้อนเหมือนกัน
นี่
ร้อน มีแอบ ฮันนะ ไม่ได้เอาข้าวมากินด้วย น้ำแกงเห็ดนะคะ
ได้อ่ะบ่
แจ๊บแจ๊บ
แซ่บแซ่บแซ่บอีหลี อีแม่แซ่บบ่
มาแกงลาวเลย
อีแม่แซ่บบ่ อีแม่แซ่บบ่ อีแม่
แซ
แซ่บ่
บ
แซ่บอีหลีบ่
สดน้ำฮ้อนๆไหนแม่กินนะจะมาเกาะ
นี่ หนูเป็นเม่น
หิว ฮะเป็นอะไรนะ
หนูเป็นเม่น
เป็นเม่น
ที่ยาไม่ยอม ต่อยแม่
ที่สลัดขนนะ
แม่สะบัดยังไงหนูก็ไม่ออกเพราะหนูเป็นเม่น
เอามาจากไหนวะเม่นมันสลัดไม่ออก
นี่อ่ะ
ไม่มีใครสนใจไก่หนูกินแทนนะ
หนูกินกับข้าว
มีข้าว
นู่นไงข้าวเหนียวพ่อรอกินข้าวอยู่
พ่อยืนหน้าบึ้งเลย หน้าบึ้งเนี่ยไม่เคยตีหนู ตอนเช้าวันตอนเช้าก็ตีหนูไปเลี้ยวอ่ะพ่อ
เหรอตีอะไรอ่ะพ่อตีทำไมอ่ะ ฮะดื้อเหรอ
พ่อหยอกชายแล้วชายก็ตีพ่อจริงๆ
พ่อก็เลยตีเลย นั่นแหละบอกแล้วอย่าหยอกกัน
ไม่ได้หยอก
ทำไม่ได้หยอก ทายไม่ได้หยอกทายทำจริงๆแต่พ่อหยอก แต่เนี้ยใครหยอกทายก็ไม่ได้
ยังไงแม่สายก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ยังติดตามและเป็นเพื่อนกันและให้กำลังใจแม่สายและน้องๆนะคะ
แม่
ยังไงก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวแม่สายไปทานข้าวกับพ่อบ้านแล้วก็ลูกๆต่อจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย I love you
I love you ก็
mini heart